รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีนโยบายยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อย ประมาณ 2.7 ล้านครัวเรือน ให้สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐาน และมีกรรมสิทธิ์เป็นของตนเอง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมในสังคม ขณะเดียวกัน ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ จึงมอบหมายให้กระทรวงการคลังดำเนินโครงการบ้านประชารัฐ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีรายได้น้อย สามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ในระดับราคาที่รับภาระได้ มูลค่าไม่เกิน 1,500,000 บาท กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สนองตอบนโยบายโครงการบ้านประชารัฐของรัฐบาล ด้วยการมอบหมายให้การเคหะแห่งชาติ เปิดจองโครงการบ้านเคหะประชารัฐ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 15 กรกฎาคม 2559 โดยคัดสรรที่อยู่อาศัยทั่วประเทศจำนวน 221 โครงการ 22,884 หน่วย มาให้ประชาชนที่สนใจได้จองที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ ในราคาที่สามารถรับภาระได้ เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข ประกอบด้วย 1. โครงการบ้านพร้อมอยู่จำนวน 161 โครงการ 9,543 หน่วย ราคาขายอยู่ระหว่าง 300,000 ถึง 700,000 บาท มียอดขาย 1,209 หน่วย คิดเป็นร้อยละ 12.67 ของจำนวนหน่วยโครงการบ้านพร้อมอยู่ที่เปิดขาย มูลค่าการขายประมาณ 591 ล้านบาท ทำเลที่ประชาชนสนใจจองมากที่สุด 3 อันดับแรกได้แก่ โครงการประชาสำราญ โครงการสมุทรปราการ แพร่กษา 14 และโครงการสมุทรปราการ แพร่กษา 2 โครงการที่อยู่ระหว่างก่อสร้างพร้อมอยู่ภายใน 18 เดือนจำนวน 60 โครงการ 13,341 หน่วย ราคาขายอยู่ระหว่าง 480,000 ถึง 740,000 บาท มียอดขาย 7,328 หน่วย คิดเป็นร้อยละ 54.93 ของจำนวนหน่วยโครงการที่อยู่ระหว่างก่อสร้างพร้อมอยู่ภายใน 18 เดือนที่เปิดขาย มูลค่าการขายประมาณ 5,413 ล้านบาท ทำเลที่ประชาชนสนใจจองมากที่สุด 3 อันดับแรกได้แก่ โครงการพิษณุโลก บึงพระหนึ่ง โครงการชลบุรี บ้านบึงสอง และโครงการพระนครศรีอยุธยา โรจนะ รวมยอดขายทั้งสิ้น 8,537 หน่วย คิดเป็นร้อยละ 37.31 ของจำนวนหน่วยที่เปิดขายทั้งหมด มูลค่าการขายประมาณ 6,000 ล้านบาท ลูกค้าโครงการสามารถยื่นขอสินเชื่อตามโครงการบ้านประชารัฐ จากธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารออมสิน ในอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนพิเศษ และยังมีทางเลือกขอสินเชื่อจากธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน และธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ทั้งนี้โครงการหรือทำเลที่ประชาชนมีความต้องการสูง แต่มีหน่วยก่อสร้างไม่เพียงพอต่อความต้องการ การเคหะแห่งชาติจะนำข้อมูลไปใช้ประกอบในการพิจารณาจัดทำโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยปี 2560 เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในอนาคต ครอบคลุมทำเลที่ตั้งในพื้นที่กรุงเทพ ปริมณฑล และส่วนภูมิภาค จำนวน 32 โครงการ 10,156 หน่วย โดยเตรียมนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และการเคหะแห่งชาติ ได้ช่วยสานฝันของผู้มีรายได้น้อย ให้มีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ ตามนโยบายโครงการบ้านประชารัฐของรัฐบาล อันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคม